วันหยุด1วันของ Aexaell นะครับไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะครับในเชียงราย วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันนะครับที่ดีมากเลยนะครับวันนี้เรามีทีมนำทัพนะครับเที่ยวกับวัยรุ่นยุค 50 นะครับ <laughs> ว่าเลยนะครับแม่เองครับ <laughs> วันนี้นะครับโชคดีมากนะครับที่หยุดวันนี้นะครับเพราะว่าพี่พาแม่มาเที่ยวที่เชียงรายนะครับวันนี้ก็เลยพากันนะครับไปเที่ยวที่วัดห้วยปลากั้งกันนะครับเย้ถึงแล้วนะครับวัดห้วยปลากั้งนะครับวันนี้เราจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดห้วยปลากั้งกันนะครับหมูเตรูหมูเตรูเป็นอีหยังก่อนอะไรเนี่ย <laughs> เดินไปเดินมาเจอเขาขายไอติมแบบตักเหมือนสมัยก่อนนะครับอยากซื้อกินเหมือนกันนะครับแต่กลัวลิปหลุด <laughs> เริ่มต้นด้วยการเดินจุดแรกนะครับเราจะไปขอพรพระแม่กวนอิมก่อนนะครับ เดินขึ้นบันไดนะครับมาถึงครึ่งทางละเหนื่อยมากเลยนะครับสูงมากเลยโอ้ยอากาศก็ร้อนด้วยนะครับแต่ก็คุ้มอยู่นะครับมองจากตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มองดูวิวด้านล่างนะครับสวยมากนะครับ เอาคุณแม่เดินแบบชิลมากเลย <laughs> ในที่สุดก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับบรรยากาศข้างบนนะครับดีมากเลยนะครับลมพัดเย็นมากสบายมากนี่แหละนะรางวัลของคนพยายามแห่เหมือนจะดูไม่เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> สภาพ ทำบุญกันครับบริจาคข้าวสารกันแล้วก็ลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับไม่บอกนะครับว่าได้เลขอะไรนะครับความลับ <laughs> จะหาว่าใบหวยอีกไปกราบขอพรองค์พระแม่กวนอิมกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับชีวิตนะครับแล้วก็ภายในขององค์พระแม่กวนอิมนะครับเราสามารถขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไปนะครับรับชมวิวจุดสูงสุดนะครับได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระที่วิหารทรงไทยสีขาวกันนะครับลืมบอกนะครับว่าเขาจะมีรถรับส่งนะครับทั้งขึ้นแล้วก็ลงแต่รู้ไหมนะครับว่าตอนลงนะครับคุณแม่อยากเดินลงนะครับบันไดเขาบอกเขายังแข็งแรงนะครับอายุเพียงตัวเลขจริงนะครับ <laughs> เอาละ ถึงแล้วนะครับวิหารทรงไทยสีขาวนะครับไปเดี๋ยวเราไปกราบขอพรนะครับพระพุทธรูปข้างในนะครับลืมไปนะครับว่าพกกล้องดิจิตอลมาด้วยนะครับแชร์รูปก่อนนะครับแชะอะแชะโอ้ยอะแชะอะแชะไปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปกราบองค์พระแม่กวนอิมนะครับองค์ประธานพรนะครับแกะสลักด้วยไม้จันหอมองค์ใหญ่ด้วยนะครับบรรยากาศนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ๋อลืมบอกนะครับว่าพระวิหารที่เราอยู่ตรงนี้นะครับชื่อว่าพบโชคธรรมเจดีย์นะครับจะมี9ชั้นนะครับแต่ละชั้นนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราสามารถกราบไหว้ขอพรนะครับได้ครับแล้วก็ขึ้นไปบนจุดสูงสุดได้นะครับเพื่อรับชมวิวข้างบนได้ครับ มา Aexaell นะครับมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมวิวข้างบนกันนะครับสูงมากเลยนะครับ <laughs> ค่อยๆเดินกันนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะเจอพระแม่กวนอิมก่อนนะครับเราขอพรได้นะครับ วิวข้างบนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นนะครับทุกมุมของวัดนะครับ360 องศาเลยนะครับสวยมากนะครับวันนี้ดีจังครับที่วันหยุดวันนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับสงสัยเหมือนกันนะครับหน้าฝนแบบนี้ชอบพากันเที่ยวจังพอจะเดินกลับขึ้นรถนะครับเอ้ามาเจอ Jurassic World นะครับแล้วก็น้องแกะด้วยนะครับ
น่ารักอ่ะ
มาไหนๆมาก็ขอแชร์สักหน่อยนะครับอาแชร์เดี๋ยวก่อนพี่ทำอะไรนะ <laughs> ว้าวว้ายน่ากลัวนะครับเฮ็ดอีอย่างนี้ <laughs> ไปไหนๆก็มาแล้วนะครับเที่ยวให้คุ้มหน่อยนะครับวันนี้อันที่ต่อไปนะครับที่เราจะเที่ยวกันนะครับก็คือคาเฟ่นี่เองคาเฟ่นี้นะครับชื่อว่าฟาร์มแกะออสเตรเลียนะครับคาเฟ่นี้นะครับเขาจะเลี้ยงน้องแกะแล้วก็น้องอัลปาก้านะครับต้องซื้อบัตรเข้าไปนะครับบัตรที่เราซื้อนะครับเป็นส่วนลดซื้อเครื่องดื่มได้นะครับ มาแวะเสริมสวยก่อนนะครับหน้าผมขยมเองนะครับรอบนี้ <laughs> แก้มไม่แดงปากไม่แดงนะครับไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ เติมก่อน มาเสร็จแล้วนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับก็ถ่ายรูปกันนะครับสลิดมากแกงตัวเองละหนึ่งนะครับ <laughs> หามุมก่อนนะครับอยากถ่ายแบบ feel influ อยู่ต่างประเทศนะครับซ้ายหน่อย ขวาหน่อย แบบนี้ได้โอเคถ่ายแบบเป็น influ ท่านหนึ่งนะครับ influ เสแห้ง <laughs> กิจกรรมสุดท้ายนะครับไปเราไปดูน้องแกะแล้วก็น้องอัปปาก้ากันนะครับตอนขึ้นนะครับมีหอบอยู่นะครับอากาศมันร้อนเนาะแต่คุณแม่เรานะคะยังไม่เหนื่อยเลยเราสู้ตายเว้ย ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับตอนแรกบีบกันนะครับว่าขอเป็นแบบแอบถ่ายนะครับแต่เราแอบถ่ายเองนะครับ <laughs> เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำกันนะครับ เห็นคนมีคู่อิจฉาเนาะ <laughs> บรรยากาศข้างบนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับว้าวน้องแกเสียงเป็นอะไรก่อน <laughs> เหมือนน้องจะไม่สนใจเรานะจะกินอย่างเดียวเลยรับแขกก่อนลูก <laughs> เสือแม้กระทั่งแกะนะครับ ไปดูน้องอัปปาก้ากันถ่ายไปเถอะจะกินอะไรอะไรอะไร <laughs> เอ็นดูน้องนะน้องไม่สนใจก็ไม่เป็นไรใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลยอันนี้อัปปาก้านี่นะ ป่าแป๊บเดียวนะครับฝนใกล้จะตกเลยนะครับมาละต้องรีบเดินกลับลงมาละแต่รู้สึกว่าหน้าโยมมากเลยนะคะโยมอมยุบมากที่แปลว่าหน้าหย่านะครับ <laughs> ก่อนจบคลิปในวันนี้นะครับใครที่รับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับพลังงานดีๆนะครับแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับการงานการเงินนะเพราะว่าวันนี้นะครับเราไปเขาเรียกว่าไปขอพรจากพระแม่กวนอิมนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมานะครับมาไหนๆก็จากกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆน่ากลัวมาก